สวัสดีครับ สวัสดีครับผม พี่น้องสุผู้สุคนเนาะครับ อ่ามื้อนี้ช่องลุงเพชรพาชมครับผม ก็ได้พระมาให้เบิ่งอีกเนาะครับเนาะ ก็ฝากพี่ฝากน้องสุผู้สุคนครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ได้เด้อครับเด้อครับ ก็กราบขอบพระคุณหลายๆครับสำหรับท่านที่ผ่านไปผ่านมาแวะมาเบิ่งมาชมเนาะครับเนาะ ช่องลุงเพชรพาชมครับผมก็กดติดตามให้นะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ ครับเมื่อนี้ก็ได้พระเหรียญมาครับผมสิเป็นอ่า เหรียญหลวงพ่อโสธรครับ แล้วก็เป็นเหรียญหลวงปู่ชอบครับผม หลวงพ่อสำราญครับ ลูกศิษย์หลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่าหลวงปู่แหวนครับผม แล้วก็เหรียญหลวงปู่หงส์พรหมปัญโญครับสุสานทุ่งมนครับจังหวัดสุรินทร์เนาะครับ ได้มาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันครับผม เริ่มองค์แรกเนาะครับผมองค์แรกก็สิเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรครับผม องค์นี้นะครับ หลวงพ่อพุทธโสธรครับผมเป็นเหรียญอามครับ งามครับผม นี่ครับด้านหลังที่เป็นจังซี่ครับผม คล้ายๆเพิ่นสิให้เป็น พิมพ์เป็นนามสกุลหรือหยังนี่แหละครับทางด้านหลังครับผมให้เขียนลงไป จังใดนี่แหละครับ ผมก็บ่ค่อยฮู้นะครับ แต่ได้มาแบบนี้ครับผม เหรียญหลวงพ่อพุทธโสธรครับผม วัดโสธรวนารามจังหวัดฉะเชิงเทราครับ เหรียญนี้ครับ งามครับผมมากก็สภาพเดิมๆจังซี่เลยครับ ผม หากพี่น้องท่านใดสนจิตสนใจนะครับคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยครับเด้อ ครับมาองค์ที่สองครับผม องค์ที่สองนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ชอบครับผม หลวงปู่ชอบฐานสโมครับ นี่ครับ เป็นเหรียญแบบนี้ครับผม หลวงปู่ชอบฐานสโมครับ ผิวไฟยังเต็มครับเหรียญนี้งามครับผม นี่ครับ ด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ครับผมเหรียญหลวงปู่ชอบครับ พี่น้องท่านใดสนจิตสนใจครับเข้าไปศึกษา เบิ่งนะครับเด้อหาเป็นเหรียญทั้งบ้าน เจ้าของครับอยากจะเก็บไว้บูชาครับผม ก็ทัก คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยครับผม ปล่อยให้ในราคาแบ่งปันครับผมเหรียญงามๆครับเหรียญหลวงปู่ชอบฐานสโมครับผม เหรียญนี้ครับ นี่เนาะครับเนาะ ดวงตาเรายังเต็มอยู่ครับผม ผู้ชอบครับผม ฐานสโมครับ มีเลขโคดตอกน้ำครับผม สองห้าสาม สามหกมั้งครับนะครับผม สองพันห้าร้อยสามสิบหกครับ ผู้ชอบครับผม ครับด้านหลังงามๆเลยครับ นี่ครับผมด้านหลังที่เป็นแบบนี้ครับ หลวงปู่ชอบฐานสโมครับผม หากพี่น้องท่านใดสนใจนะครับ คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยครับผม ครับองค์ต่อไปนะครับเป็นหลวงปู่หงครับผมหลวงปู่หงพรหมปัญโยครับสุสานทุ่งมนจังหวัดสุรินทร์ ครับ กสิหูทางด้านพุทธคุณเล่าดีครับเมตตามหานิยมครับผม หรือว่าแคล้วคลาดปลอดภัย ครับ ภาษาอีสานใต้ครับผมเหรียญหลวงปู่หงพรหมปัญโยครับงามครับองค์นี้ครับ เพิ่งเมตตาเราครับผม ครับ ด้านหน้าก็สิเป็นยันครับผม นี่ครับ เหรียญหลวงปู่หงพรหมปัญโยเนาะครับเนาะ เดี๋ยวพลิกเบื้องด้านหลังให้เด้อครับเด้อ ครับด้านหลังครับ ได้มาเหรียญเดียวครับหลวงปู่หงครับผม นี่ครับหลวงปู่หงพรหมปัญโยครับผม อายุครบ เก้าสิบหกปีครับ ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกครับผมเหรียญนี้นะครับ สุสานทุ่งมนจังหวัดสุรินทร์ครับ หลวงปู่หงพรหมปัญโยเหรียญงามครับเหรียญนี้ครับผม นี่ครับ ครับด้านหน้าครับผมหลวงปู่หงพรหมปัญโยครับผม สุสานทุ่งมนจังหวัดสุรินทร์ครับ พี่น้องท่านใดสนจิตสนใจครับผมอยากสิเก็บไว้บูชาครับผมก็ทัก มาได้ครับผมคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนะครับเด้อ ครับ เหรียญนี้ก็สิเก่าแน่ครับแนวโดนแล้วเนาะ หลวงปู่แหวนครับ หลวงปู่แหวนสุจินโนวัดดอยแม่ปังครับจังหวัดเชียงใหม่ครับผม นี่ครับผมเก่าหักแท้ครับองค์นี้ พระก็ที่สึกไปตามกาลเวลาเนาะครับนี่นะครับผม พระเพิ่นใส่มาครับ ปู่แหวนครับผม เก่าครับองค์นี้เก่าแท้ครับผมเบื้องด้านหลังเนาะครับ เห็นหลวงปู่แหวนสุจินโนวัดดอยแม่ปังครับ ครับ ครับผมผ่านไปครับผมเหรียญหลวงปู่แหวนครับ งามอันนี้ก็เป็นเหรียญหลวงพ่อสำราญครับมัน ลูกศิษย์ หลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเท่าครับผมตรงนี้เนาะครับ หลวงพ่อสำราญ ศิษย์หลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเท่าครับ สังขารท่านไม่เน่าไม่เปื่อยครับยังอยู่ในโลงแก้วครับผม ที่วัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ ผ่านไปกราบไปไหว้ครับ ได้เนาะครับเนาะหลวงปู่สุขอ่าเป็นเหรียญหลวงพ่อสำราญครับลูกศิษย์หลวงปู่สุขวัดปากคลองครับผม อันนี้ด้านหลังเหรียญครับผมด้านหลังเหรียญเนาะพี่น้อง ครับ ครับด้านหลังเหรียญครับผม รุ่นครองราชย์ หกสิบปีครับผมปีสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าครับผม หลวงพ่อสำราญวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับผมจังหวัดชัยนาทครับผม ครับ เหรียญปลอดภัยครับผมเหรียญรุ่นนี้ครับผมว่าเหรียญปลอดภัยครับ หลวงพ่อสำราญวัดปากคลองมะขามเฒ่าเนาะครับเนาะ ครับ ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ครับหากสนจิตสนใจครับอยากสิได้ไปเก็บไว้เซาบูชาครับผม ครับ คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้เลยนะครับเด้อครับผม ช่องลุงเพชรพาชมครับผม นี่ครับ เหรียญงาม ครับมาเหรียญต่อไปครับผมเหรียญต่อไปก็สิเป็นเหรียญน้อยครับเหรียญเม็ดแตงที่เขาเอิ้นครับผม นี่ครับ เอาพระสายเชียงใหม่ครับหลวงปู่แก้วสุดโธครับผม ครับวัดดอยโมคคัลลานครับผมจังหวัดเชียงใหม่นะครับเหรียญหลวงปู่แก้วครับ หลวงปู่แก้วสุดโธครับผม พี่น้อง ท่านใดครับ หูจักเนาะครับ อยากสิเก็บไว้บูชาครับผม คอมเมนต์มาถามใต้คลิปได้ครับ ราคาแบ่งปันครับผม บ่แพงครับ นี่นะครับเด้อ ด้านหลังครับ วัดดอยโมคคัลลานครับจังหวัดเชียงใหม่ครับผม หลวงพ่อแก้วสุดโธครับผม ครับ ผ่านไปเนาะครับเนาะ เหรียญเม็ดแตงหลวงพ่อแก้วครับสุดโธ ดอยโมคคัลลานจังหวัดเชียงใหม่ครับ องค์ต่อไปครับผม มีหอดเหรียญสตางค์เก่าพุ่นเด้อพี่น้องครับ นี่ เป็นสตางค์เก่าครับผม นี่เลยครับสตางค์หู้สมัยเก่า แต่ผมน้อยๆอยู่ผมก็เคยเห็นอยู่ครับแต่ว่าบ่เคยได้ใช้ดอกครับเพราะว่าเกิดบ่ทัน <laughs> มีแต่เคยเห็นซื่อๆครับ เหรียญสตางค์เก่าก็ได้มา ครับ องค์ต่อไปเนาะครับเนาะ ของนี่งามครับอยู่ในสิ้นเดิมๆเลยครับผม ครับ พระเจ้าตากสินมหาราชครับผม นี่ครับ เพิ่นสิตอกโคตรหม้องนี้นำครับ มีโคตรตอกอยู่หม้องนี้ครับผม เหรียญพระเจ้าตากสินมหาราชครับผม ดำรงอยู่ได้ด้วยความสามัคคีครับ ชาติไทยจะดำรงอยู่ได้ด้วยความสามัคคี นี่แหละครับเหรียญพระเจ้าตากสินครับผมสิมีโคตรตอกอยู่นี่เหรียญงามเลยครับผมกระไรท่อง ครับ มาท่านได้แกะออกจากสิ้นเลยครับผม มาเดิมๆแบบนี้เลยครับได้มาครับผม งามอยู่ครับ ด้านหลังสิเป็นรูปพระเจ้าตากสินเพิ่นขี่ม้าครับผม นี่ครับ ครับ กู้ชาติ ครบสองร้อยห้าสิบปีครับ เหรียญพระเจ้าตากสินนะครับผม ในสิ้นเดิมครับห่วงเดิมทุกอย่างเลยครับผม ครับ ห้อยโคตรคนที่ตอกดุงออกมาทางด้านหลังเลยครับตรงนี้ครับผม ครับ พระเจ้าตากสินครับผม ฝากพี่ฝากน้องนะครับ สนจิตสนใจอยากได้องค์ใดครับผมก็คอมเมนต์เข้ามาถามได้ใต้คลิปนะครับเด้อ ครับผม ปล่อยให้บูชาครับราคาแบ่งปันพี่น้อง ครับผมครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณหลายๆครับผม ที่ติดตามครับที่กดไลค์กดแชร์ให้เนาะครับ ช่องลุงเพชรพาชมฝากช่องไว้ในเด้อครับเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะครับเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆครับสวัสดีครับ